ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับช่างต้นและเฮียเสรีนะครับ นะครับรถไถเก่าญี่ปุ่นรถไถประกอบญี่ปุ่นโดยเสรีตากฟ้านะครับวันนี้ ทำกลางบรรยากาศอึ้มครึ้มนะครับมาทำคอนเทนต์กันหน่อยวันนี้แนะนำยินดีแนะนำนะครับ นำเสนอ แอล วัน หนึ่งแปดห้า นะครับเก่านอกญี่ปุ่นแท้หกร้อยกว่าชั่วโมงยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับแล้วก็จะไม่กลับไปญี่ปุ่นอีกละอยู่บ้านเรานี่แหละนะครับ อันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับพวงมาลัยธรรมดาแต่ผมลองขับแล้วนะครับ มันรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมี power นะครับ ซีซีของมันคือ หนึ่งพันสองร้อย เก้าสิบเก้า ซีซีนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละคันจะมีซีซีระบุบ่งบอกถ้าว่าไอ้รุ่นไหนแรงกี่ซีซีกี่สูบอะไรพวกนี้นะครับคือเขาเรียกว่า ตรงปกนะครับ แอล วัน หนึ่งแปดห้า ก็จะอยู่ในกลุ่มของ แอล วัน สิบแปด แรง หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า นะครับแล้วขึ้นไปอีก step หนึ่งก็เป็นกลุ่มของ แอล วัน ยี่สิบ แรงก็ แอล วัน ยี่สิบ แอล วัน สองศูนย์ห้า แอล วัน สองหนึ่งห้า อะไรประมาณนี้ไล่ขึ้นเป็นเป็นกลุ่มๆไปนะครับคันนี้ก็ เก่านอกแท้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับภาพนิ่งและคลิปโอต่างๆที่นำเสนอพี่นะนะนะครับ วันนี้ก็ จะคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยในการที่จะตัดสินใจเลือกซื้อแทรกเตอร์นะครับมือสองไปใช้ในกิจการของท่านในครัวเรือนนะครับในพื้นที่ที่เหมาะสมในกับราคาที่ มูลค่าของตัวรถนี้นะครับเราสามารถที่จะจัดส่งทั่วประเทศได้นะครับคันนี้ก็ เหมาะกับสวนผลไม้ต่างๆนะครับหรือว่าทำรุ่นข้าวโพดนะครับก็ทางร้านก็จะใส่เครื่องตัดหญ้าขนาดหนึ่งเมตรใหม่ไปให้นะครับ ขนาดฐานล้อหน้านะครับฐานล้อหน้าหนึ่งร้อยสิบห้าเซนฐานล้อหลังหนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับเครื่องตัดหญ้าก็เหมาะก็ประมาณหนึ่งเมตรกำลังพอดีเลยนะครับช่วงท้ายฉ่ำๆเลยคันนี้นะครับเราก็ทำการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับเรื่องของ เอ่อเช็คเรื่องคานหน้าน้ำมันคานหน้าน้ำมันเครื่องไฮดรอลิกต่างๆนะครับใบพัดลมเจ็ดแฉกดูดอากาศเย็นเข้าข้างในนะครับวาล์วน้ำเคลียร์ออกติดเครื่องปุ๊บน้ำวนทันทีเลยนะครับวันนี้ก็จะทดสอบคลิปวิดีโอนะครับเครื่องตัดหญ้าอันนี้เราเสมือนจริงก็คือเราสามารถทดแทนเรื่องของการยกเวทการปั่นโรตารี่ตีดินอะไรพวกนี้นะครับใช้เครื่องตัดหญ้าแทนนะครับ ยังไม่พอนะครับต้องใช้คนอีกสองคนขึ้นไปอยู่ข้างบนนี้เวลายกไฮดรอลิกเป็นการทดสอบนะครับหรือว่าในพื้นที่จริงนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการอันนี้อีก เอาลาก นะครับเอาโซ่ลากกับไอ้นี้เครื่องตัดหญ้าพ่วงกันไปเลยนะครับว่าตะกุยสี่ล้อเนี่ยมันสามารถลาก ได้ขนาดไหนก็เหมือนกับการทดสอบก็คือใครที่มีเทลงเทเลอร์สาลี่อะไรต่างๆนะครับเข็นปุ๋ยเข็นยาเข็นปาล์มเข็นอะไรต่างๆว่ามันเข็นได้กี่ตันยังไงก็เสมือนจริงนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิป นะครับ ในพื้นที่จริงกันนะครับฝากด้วยนะครับตากฟ้า เสรีแทรกเตอร์ตากฟ้านะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้านะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า ห้า สี่ หก สอง เก้านะครับเดี๋ยวลองมาทดสอบกันครับ ก็ วางไว้แล้ววางไว้แล้ว โอเค อ้าวไม่ตกไม่ไหลนะครับไม่ตกไม่ไหลนะครับไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ โอเคนะครับ
ติดเครื่อง
นี่ครับกระบอกดูสองข้างครับ สองข้างกับสองข้าง ปรับข้างได้นะครับ โอเค ไปแล้วบาย นี่นี่ กระบอกเด็กนะ น้ำวนทันทีเลยนะครับ
เครื่องนี้ เครื่อง
เราไปนั่งอยู่ อยู่มาขึ้นเลยเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไปนั่งไป
เดินหน้านิดนึง
นั่งไปนึง
พอ
ฮะ ขับเครื่อง
นั่ง
ขับเครื่องคลายเกียร์เลย เกียร์เลยขาเกียร์ ขาเกียร์
เบรกเบรกเบรก
เอ๊ะ นะต้องเป็นคนไทย